สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับช่อง Cointhai เหรียญไทย นำความรู้เกี่ยวกับของสะสม เหรียญและธนบัตรต่างๆ มาให้เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญนิกเกิล 72 ปี การสหกรณ์แห่งชาติ 26 กุมภาพันธ์ 2531 ครับ ด้านบนชิดขอบเหรียญเขียนว่าประเทศไทย ด้านล่างก็จะเขียนว่า 10 บาทนะครับ เป็นเนื้อนิกเกิลครับ ลักษณะของเหรียญคือเป็นเหรียญกลม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 32 มิลลิเมตรครับ เหรียญลักษณะเหรียญกลมขอบเฟืองนะครับ ขอบจะเป็นเฟือง ด้านหน้า พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 คู่กับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะครับ ชิดขอบเหรียญด้านซ้าย เขียนว่ารัชกาลที่ 6 ครับ ด้านขวาเขียนว่ารัชกาลที่ 9 เหรียญนี้สภาพสวยนะครับ เหรียญสวยวิ้งเลยนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้ครับสำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญผลิตน้อยนะครับ เป็นตัวติดนะครับสำหรับราคาณปัจจุบันก็จะอยู่ที่ 150 บาท ถึง 200 บาทนะครับ อยู่ที่สภาพของเหรียญนะครับ ถ้าสภาพผ่านใช้ไม่ค่อยสวยก็จะอยู่ประมาณหลักร้อยครับ 100 บาทอะไรเงี้ย สภาพเหรียญนี้สวยนะครับ ก็จะมีราคาขึ้นมานิดนึงครับ การสะสมก็จะอยู่ที่สภาพเหรียญนะครับ และวิธีการจับเหรียญก็ใช้ จับที่ขอบเหรียญนะครับ ถ้าจับหน้าเหรียญก็จะเป็นรอยนะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะมีมา ให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ จะมีความรู้ ในเรื่องของการสะสมครับ สำหรับวันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ